โจ้ครับพี่ไม่ต้องทำร้ายผมก็ได้ เดี๋ยวผมจะมอบของรางวัลของผมให้พี่ดีๆเลยฮะเราไปดูซิว่าของที่พี่โจ้อาจจะได้ไปทั้งหมดคืออะไรบ้าง
เพิ่มไลฟ์สไตล์ให้กับคุณด้วยจักรยานใจแอนสองคันนี้ จักรยานใจแอนสองพันสิบห้า รุ่น Rincon Disc ชุดเกียร์ ยี่สิบสี่ speed มาพร้อมกับดิสเบรกแบบน้ำมัน เฟรมจักรยานทำจากอลูมิเนียม ให้คุณปั่นไปได้ทุกที่ จะในเมืองหรือนอกเมืองก็ไม่มีปัญหา เราให้คุณไปเลย สอง คันนี้ มูลค่ารวมแล้ว สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาท
เหมาะอย่างยิ่งที่พี่โจ้ของผมเนี่ยจะได้จักรยานไปไปปั่นทวงหนี้นะ
ครับผม
นี่คือเกม Cliffhanger ยิ่งสูงยิ่งเสียว กติกาก็คือเรามีของสามชิ้นให้พี่โจ้ทายราคา ทุกครั้งที่ทายผิดผลต่างของราคาที่พี่โจ้ทายผิดจะทำให้นักไต่เขาก็เดินไปตามนั้นอย่างเช่นของมันหนึ่งร้อยห้าสิบพี่โจ้ทายร้อยหนึ่งแปลว่าผิดห้าสิบบาท พี่นักไต่เขาก็จะไต่ไปห้าสิบพูดง่ายๆว่าทุกครั้งที่พี่ทายผิดนักไต่เขาจะไต่ไปตามผลของราคาที่พี่ทายผิดนั่นแหละ สามชิ้นอย่าผิดเกินสองร้อยห้าสิบบาท อ่ะเราไปดูของทั้งสามชิ้นที่พี่โจ้ต้องทายราคากันดูเลย
และของที่คุณโจ้จะต้องทายราคานั่นก็คือ เครื่องเหลาดินสออโรมาผลิตจากประเทศญี่ปุ่นใบมีดแข็งแรงทนทาน ให้การเหลาดินสอของคุณเป็นเรื่องง่ายดาย ชิ้นที่สอง กระดานไว้บอร์ดขนาด ยี่สิบคูณสามสิบ เซนติเมตร กระดานทำจากไม้ก๊อก ขอบเป็นอลูมิเนียม ผิวหน้าเคลือบพิเศษ เขียนง่ายลบง่ายไม่เปลืองแรง และชิ้นที่สาม ไม้ตียุงไฟฟ้า ไม้ตียุง Triple G เทคโนโลยีพิเศษ Super High Voltage มีติดบ้านไว้ปลอดภัยจากยุงแน่นอน
เราจะมาเริ่มกันที่ของชิ้นแรกนั่นก็คือเครื่องเหลาดินสอพี่โจ้เครื่องเหลาดินสอพี่คิดว่ามันเท่าไหร่ เอาไหร่พวกเราเท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่
ร้อยห้าสิบครับ
ตอบมาแล้วนะครับว่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทและหนึ่งร้อยห้าสิบบาทถูกไหม ถูกไหม ไม่ถูกผิดไปเท่าไหร่ลุ้นกันเอาละพี่ครับผิดไปเท่าไหร่ครับ นี่ไง ไปแล้วไงไปแล้วไงโอ้โหโอ้ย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 เดี๋ยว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 โอ้โหโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ตาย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 พี่โจทายผิดไปเท่าไหร่เราไปดูราคาจริงไปดูราคาจริงครับเครื่องเหลาดินสอ ดูราคาครับสองร้อยหกสิบห้า พี่โจทายผิดไปหนึ่งร้อยสิบห้าบาท อยู่นี่แล้วนะฮะนั่นหมายความว่าเหลืออีกไม่มากนะ เหลืออีกหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาทห้ามผิดเกินนี้นะไปดูชิ้นต่อไปกันเลยครับกระดานไว้บอร์ดพี่โจว่าเท่าไหร่เท่าไรเท่าไรเท่าไร
ร้อยสามสิบครับผม
หนึ่งร้อยสามสิบบาท ลองมาดูว่าหนึ่งร้อยสามสิบบาทราคานี้ถูกไหม ไม่ถูก แต่สำคัญตรงนี้ว่ามันผิดไปเท่าไหร่อ้าวพี่ครับไปต่อเลย โอเค ลองมาดูราคาจริงครับกระดานไว้บอร์ดราคา หนึ่งร้อยห้าสิบห้า พี่โจ้ทายผิดไปยี่สิบห้าบาทเหลืออีกหนึ่งร้อยสิบบาทเท่านั้นที่พี่จะผิดได้ ชิ้นสุดท้ายตั้งใจให้ดีไม้ตียุงเท่าไหร่ เท่าไหร่
ร้อยเก้าสิบครับผม
ตอบมาแล้วว่าหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท โอ้โหเดี๋ยวนะประชาชนร้องโหเลยโอ้โหหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทมาซื้อว่าราคานี้ถูกไหม ไม่ถูกสำคัญที่ว่ามันผิดไปเท่าไหร่นี่สิอ่ะพี่ครับผิดไปเท่าไหร่อย่าตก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 
อย่าตก
อย่าตก
อย่า
โอ้ โหตาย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 นี่ มาดูราคาจริงดูราคาจริง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทไปเลย <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าพี่โจ้ดีใจว่าได้จักรยานหรือได้ลวนลามพิตตี้นะ เอาไปแล้วสองคัน แจกอย่างบ้าคลั่งมันสนุกแบบนี้นี่เองคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราพักกันสักครู่แต่คุณผู้ชมทางบ้านอย่าลืมทายราคาไปพร้อมกับเรานะฮะเดี๋ยวเราช่วงหน้าเรากลับมาใหม่ The Price is right Thailand ราคา